Giftพาเที่ยวตะวันแดงอุดรธานี พามาชมคอนเสิร์ตศิลปินที่กำลังมาแรงในขณะนี้อ้ายแมนปลายฟ้า
อุดรธานีส่งเสียงหน่อย
ไม่ว่าจะไปเล่นร้านไหนโซเอากันเกือบทุกร้าน และร้านนี้ก็เช่นเดียวกัน แฟนคลับคือหนาแน่นมาก ถึงแม้ว่าอ้ายแมนจะเปิดตัวแฟนไปแล้วทำเอาสาวๆอกหักกันทั้งประเทศ
เป็นแฟนกันติ แม่นจ้า
เปิดกับมาเปิดมือเลขออกบานนี่บ่ถือเลขกับพ่อแห้งแล้วสาวๆว่า แต่ก็ไม่เป็นไรไอ้แมนปลายฟ้ามีแฟน ยังเหลือไอ้บิ๊กปลายแหลมอยู่เด้อ
มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยังระหว่างทางไอ้มีความ สุขในลา